เอาดูลูกมะพร้าวหล่น ระวังหลังคูดนะต้องถีบตัวออกจากเหล็ก
โดดไปเลย
อาจุมระวัง
โดดเลยเดี๋ยวหลังคูด ขอแพ้นะ
จิกเล็กจิกเล็ก
โดดต้มเลยหลังจะได้ไม่คูด
โดดเชี่ยๆโดดเชี่ยๆ
โอ้ เด็กเขื่อนเจ้าพระยา
นั่งหงายหลังแบบไอ้นี่
โอ้ ย
โอ้โหหายไปเลยเว้ย
น้ำกระจาย โอ้ยสำลัก โทษว่า
แล้วบอกว่าปลาติดถุงลมนิรภัยมาแล้ว
น้ำกระจาย
เรามาครั้งนี้เราพบแล้ว ปลาพยูน
พี่น้องปลาพยูเนี่ย
ปลาพยูน2ตัว
เดี๋ยวตัวที่สามจะตามมา
เอ้ยใส่ตูดอ่ะ
ฮะโอ้
เฮ้ยใส่ตูดอ่ะ
เย็น สบาย
ตูดได้
ตัวที่3ล้างจานอยู่
ใช่เอาบ่าลงมาอยู่ที่จิ๋ม
ไม่ใส่
โอ้ย
โอ้ยเอ๋ตรงนี้น้ำใสอ่ะมันร้อน
ไปเก็บของที่ผมลืมกัน
โอ้ย
ป้าจุ๋มไปดูด้วยไอ้โดนวางไข่ไว้เยอะไหม
ไม่กล้าไปอ่ะ
โอ้ย
กลัวไปเจอแม่ชะโดตรงนู้นอีก
ไข่วะ
ลูกเป็นพวนเลย
ไอ้เหี้ยไก่ยังดำมาจิ้มตูด
พิมพ์เชือกไว้ให้ดิ
เอหาเอ้ยใส่ตูดแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมันเข้าง่ามตูด
ไอ้ไก่ดำถึงอ่ะ
เฮ้ยง่ามตูดไม่กังวลว่ะ กลัวมันข้างๆง่ามตูดเลย
เออใช่ดิเข้าแม่ง่ามเลย
โง่แปลงคนละครึ่ง
ไม่จำเป็น
เฮ้ยยานี้ดี แปลงคนละครึ่งแล้ว
เจ้าพ่อบอกไม่จำเป็น
โอ้ยหนีเลย สุดยอด มานี้ แกะเหรอ
เปล่าครับมันเป็นอย่างนี้เลย
นั่งเที่ยว
เหรอ เฮ้ยรู้สึกว่า
รู้สึกว่า
โอ้
มันเข้าง่ามตูดอ่ะ
โห
เออช่างมันเถอะมันเพลินดี
เสียเข้าง่ามตูดเหรออภร
ใส่แบบลูกโตเลย ใส่แบบลูกโตเลย
โอ้ยน้ำใสดิว่ะ
สบายไม่รักจู่เลย
หนูกลัวแดด
โอ้
ใช่ยังไงแบบประตู
ใส่ผิดประเภท
ขึ้นไปบนบกแล้วสวมเป็นกางเกง
เอ๊ะ
เอาขาออก
ลดไป 5 กิโลเลยเนี่ยว่ายน้ำเนี่ย
ที่เราเอาแขนออกเรามาเอาขาออกแทน
ไปเลย ตรงนี้มันเรานั่งได้เลยเนี่ยเรานั่งได้เลย
พบแล้วปลาพยูน ที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์
เออไป เอ๋เรานั่งได้ถ้าใส่ใน
อาเอทำอย่างนั้นกัน
ขา
น้ำโคตรเย็นนะครับ
ขี้เกียจแกะ
ใส่เกาะอกอย่างไอโดนั่งได้
ฝรั่งเขาทำอย่างนี้
อันนี้ไม่ใช่ฝรั่งคนไทย มันเข้าง่ามอ่ะ
รับไม่ได้อ่ะ
ไอ้ที่รัดตูดมันเข้าง่ามตูด
รับไม่ได้อ่ะ เออตูดจะอ้วกรับไม่ได้